สวัสดีครับผมปอนจาก pound review นะครับวันนี้จะมารีวิว แกะกล่องนะครับเป็น unboxing ลำโพง soundbar ของ Samsung นะครับรุ่น 990B ครับ เดี๋ยวแกะเลยครับ ลำโพง soundbar Samsung ตัวนี้เป็นตัวท็อปของ Samsung เลยนะครับ รุ่น 990B เนี่ย soundbar เดี๋ยวแกะกล่องนะฮะมันเป็นยังไงตัวนี้มันเป็น หลาย channel นะครับ 11.2.1.4 อะไรผมจำไม่ได้แล้วครับเดี๋ยวผมขึ้นสเปคให้ดูแล้วกันครับ เดี๋ยวแกะกล่องเลยครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง ตัวนี้ซื้อมาในราคา 24,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูผมจำไม่ได้ ราคาลดลงจาก 29,000 กว่านะครับเกือบ 30,000 เปิดกล่องมาก็จะพบกับไอ้ตัวนี้ตัวแรกเลยนะครับ เป็น soundbar ครับตัวใหญ่ ขนาดใหญ่แล้วนะครับ ค่อนข้างหนักครับ นี่ครับ อันนี้เป็นตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับเป็นตัวใหญ่ โอ้หนักนะครับเด็ก ตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวผมวางไว้ก่อนนะครับ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาติดตรงนี้ครับประมาณ ระยะตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้วางไว้ก่อน เราแกะดูข้างในต่อครับว่ามีอะไรบ้าง มีแต่โฟมครับแล้วก็โฟม แล้วก็จะมีคู่มือนะครับ คู่มือเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ของ Samsung นะครับ มีวิธีการติดตั้งนะครับยึดติดกับกำแพงมั่งอะไรบ้าง ต่อไปเดี๋ยวไปดูอันอื่นต่อนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ เขาแกะมาแล้วนะครับทดสอบที่ร้านนะครับ ก็จะมี รีโมทคอนโทรลนะครับ รีโมทคอนโทรล ตัวนี้นะครับ ของ Samsung ตัวท็อปนะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ก็จะมีสายมาให้ นี่ครับมีสาย HDMI ครับ1อัน แล้วก็ สายของ soundbar กับของซับวูเฟอร์นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ในกล่อง ก็จะมีเดี๋ยวสักครู่นะครับ อ๋อตัวนี้เป็น ขาแขวนลำโพง soundbar ตัวยาวนะครับตัวนั้น อันนี้ครับ มีมาให้2อันนะครับ สองข้าง แล้วก็มีอะไรอีก แล้วก็มีชุดแหวน ตัวนี้นะครับ สำหรับแขวนลำโพงนะครับ soundbar ตัวยาวครับแล้วก็มี ตัวกะระยะ เอาไว้เจาะยึดนะครับตัวนี้เป็นกระดาษ เดี๋ยวผมแกะให้ดูครับ เป็นกระดาษไว้เจาะยึด ไว้กะระยะเวลาติดกำแพงนะครับ ก็จะมีตัวนี้ มาทาบเลยโดยไม่ต้องวัดอะไรมากมาย นี่ครับ จุด A กับ A เนี่ยเจาะรูตรงนี้นะครับสองจุด เอาไว้กะระยะติดกับลำโพงตัวนี้นะครับแล้วก็เอาไว้ทาบกับ ผนังที่เราจะต้องการที่จะเจาะรูนะครับ แบบนี้ครับ แล้วก็ทำ mark เอาไว้ เสร็จแล้วก็เจาะรูตามที่ จุด A กับจุด A ตรงนี้นะครับ เท่านั้นครับ ตัวนี้เก็บไว้ก่อนครับพร้อมรีโมทเดี๋ยวมีอะไรอีกเดี๋ยวก็มาดูกันครับ ก็จะมีตัวนี้เดี๋ยวดึงมาก่อนครับมันคืออะไร นี่ครับ ตัวนี้เป็น soundbar นะครับ แล้วก็ จะมีสายลำโพงให้2อันนะครับตัวนี้เป็น soundbar ตัวที่อยู่ด้านหลังนะครับเป็น surround สองข้าง เดี๋ยวดูตัวอย่างสักอันหนึ่งนะครับ นี่ครับ เป็น soundbar ของ surround นะครับส่วนด้านหลัง ประมาณนี้ครับ surround speaker อันนี้เป็นของข้างซ้ายนะครับส่วนข้างขวาจะอยู่ทางนี้นะครับ ข้างซ้ายก็คือ หูเราอยู่ข้างซ้ายนะครับมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับแบบนี้ แต่อยู่ด้านหลังนะครับ ส่วนข้างขวาก็จะอยู่อีกด้านหนึ่งสังเกตง่ายๆจากลำโพงที่มันออกอยู่ข้างนอกนะครับนี่คือข้าง ให้ออกไป ทาง ไม่ได้เอาเข้าหูครับเอาเข้าหูคือด้านนี้ประมาณนี้ครับ ที่อยู่ด้านหลัง ให้เสียงมันจะเป็นวงกลมเป็นรูปโดมนะครับเป็น Dolby Atmos นะครับตัวนี้ไม่ใช่ Atmos โอเคครับเดี๋ยวนี้เก็บไว้ก่อนครับเดี๋ยวมาดูตัวอื่นต่อครับว่ามีอะไรอีก เสร็จแล้วก็ ตัวสุดท้าย คงไม่มีแล้วนะครับ ไม่มีก็ไม่มีกล่องอะไรละมันเป็นกล่องใหญ่มาเปล่าๆครับ เนี่ยไม่มีอะไรครับ ตัวสุดท้ายก็คือตัวนี้ครับตัวพระเอกเลยครับ ตัวซับวูเฟอร์ครับ ซับวูเฟอร์เดี๋ยวดูแกะดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่ครับอันนี้ก็เป็น ซับวูเฟอร์นะครับด้านอันนี้ด้านที่อยู่กับพื้นนะครับ เดี๋ยวขอตั้งก่อนอย่างนี้ก่อนนะครับ ค่อยๆตั้ง น้ำหนักค่อนข้างเยอะครับ นี่ครับเป็นซับวูเฟอร์ ของ Samsung นะครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ตัวท็อปสุดครับ จะไว้ด้าน หน้าจะไปทางขวาหรือข้างซ้ายก็ได้ครับ ตัวนี้ นี่ครับเรียบร้อยครับ ก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวมา เปิดทดสอบ กันต่อนะครับ เดี๋ยวมาติดตั้งกันนะครับอันนี้จะยึดติดผนังนะครับอันนี้เป็นขาตั้งนะครับ เป็นขาแขวนของลำโพงนะครับ ก็วางไว้ตรงนี้นะครับตรงจุด ตรงนี้นะครับมันจะมืดๆหน่อยนะครับแล้วก็วางมาเลยครับ จะมีล็อกสลักล็อกของมันนะครับ นะครับมันจะมีสลักล็อกตรงนี้นะครับแล้วก็เอาน็อต ที่มันแถมมาให้นะครับขันมาเลยครับ ก็ใช้ไขควง แฉกนะครับไขไปเลยครับ สองข้างนะครับ นี่เสร็จแล้วครับข้างหนึ่งก็ไขนั่นพอประมาณครับมันต้องแน่นมาก ในอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่ยังไม่ได้ยึด ไขไปเลยครับ ตัวลำโพง soundbar ส่วนที่เป็นตัวยาวๆนะครับด้านหน้ามีช่องอะไรบ้าง เป็นช่อง HDMI นะครับ ตัวนี้เป็น3ช่องนะครับ ตัวนี้จะเป็น HDMI to eARC นะครับตัวนี้จะต่อพ่วงกับทีวีนะครับ มันจะเป็นช่องสัญญาณเข้าออกในตัวเดียวกันนะครับ แล้วก็มีช่อง HDMI 1 แล้วก็ HDMI 2 นะครับ เสร็จแล้วมีอะไรอีก ตรงนี้ เป็นช่องต่อไฟนะครับเป็นช่องต่อสายไฟ เสร็จแล้วก็มีอะไรอีกตัวนี้เป็น ช่อง service ของทาง Samsung เขานะครับตัวนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวจะมาต่อสาย HDMI eARC นะครับต่อเข้ากับทีวีช่องที่เป็นด้านหลังนะครับ เป็นช่อง HDMI eARC เหมือนกันนะครับต่อไปเลยครับตัวนี้ใช้บลูทูธก็ได้นะครับหรือจะต่อสายก็ได้แต่ต่อสายจะเสียงจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาใช้ แอป SmartThings นะครับของลำโพง soundbar นะครับ Samsung นะครับรุ่น HW-Q990B นะครับของ Samsung เป็น soundbar ตัวท็อปของ Samsung นะครับเดี๋ยวมาใช้ SmartThings เริ่มจากไปที่ แอปหน้าจอ ของ SmartThings นะครับ อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ครับ แต่อันนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ SmartThings ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ SmartThings แล้วก็มีรูปเหมือนดาว5แฉกนะครับ เป็นกลมๆ แล้วก็แตะเข้าไปครับ ฮะจะใช้แอปขนาดยังไงก็แล้วแต่ก็ ผมเลือกใช้ขนาดเฉพาะครั้งนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปหาตรงอุปกรณ์นะครับ แต่ตอนนี้ผมมีอุปกรณ์อยู่แล้ว ผมก็ แค่ กดเข้าไปครับ ถ้ามัน อุปกรณ์ยังไม่มีนี้เดี๋ยวเครื่อง แอป SmartThings ก็จะค้นหาเองนะครับ กดเข้าไปเลยครับ นี่ฮะกดเข้าไปก็จะเจอแบบข้อมูลแบบนี้นะครับ ข้างบน ก็จะเป็น Auto EQ เปิด ผมเปิดอยู่นะครับ มาดูไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นรูปโทรทัศน์นะครับ รูปโทรทัศน์ก็เป็นผมจะใช้ต่อสาย eARC นะครับ กับทีวี จะเป็นเสียงออกจากตรงนี้นะครับ ส่วนนี้ระดับเสียงระดับ 9 ตอนนี้ผมปิดไว้อยู่นะครับ ส่วนโหมด แล้วผมก็จะใช้ เป็นโหมด surround นะครับ มันกดเข้าไปก็จะมีให้เลือกเป็นโหมดมาตรฐานนะครับ อันนี้คือเสียงต้นฉบับ มายังไงก็จะเป็นเสียงแบบนั้นมาเลยนะครับ แต่ส่วนโหมด surround ก็ จะเป็นเสียงที่ แปลงเป็น surround นะครับ อย่างเช่น เสียงต้นฉบับจะเป็นยังไงก็ตาม จะแปลงเป็น surround ให้ เหมือนกับลำโพงด้าน surround ก็จะออกมาด้วยนะครับ ส่วนเกมก็คือเป็นเสียงเล่นเกมครับตรงตัว ส่วนอันนี้ก็เป็นเสียงที่ปรับแต่ง ได้ก็คือเหมือนกับ เพิ่ม การปรับแต่งของเสียงที่เราต้องการเองนะครับ สั่งก็ออกไปก่อนครับ ต่อไปก็เป็นโหมด Equalizer นะครับ ผมเลือกเบส กับเสียงแหลมก็ผมเลือกเต็มที่เลยครับ เพราะว่ามันจะเป็นผมชอบเสียงแบบประมาณ ตึงตังตึงตังหน่อยนะครับ ส่วน Subwoofer ผมจะเซตไปเป็นที่6บวก6เลยนะครับ มันจะ ค่าเริ่มต้นจะเป็นที่0นะครับ แล้วก็ปรับลงมาได้ถึง-12ถ้าใครไม่ชอบเสียงเบสหนักๆก็จะปรับลงมาที่0หรือว่าก็ต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับ จะไปก็ Auto EQ เปิดเข้าไปครับ อันนี้ผมเปิดอยู่แล้วครับ Auto EQ ผมใช้ไปแล้วเสร็จแล้วก็ ส่วนข้างบนนี้ตัวปรับ Auto EQ เหมือนกับปรับสภาพห้องนะครับ ให้ เครื่อง พวกซับวูเฟอร์มันหาทำงานเองครับ หาสัญญาณว่าห้องกว้าง ใหญ่แค่ไหนครับ มันจะ ทำการเหมือนกับจูนให้มัน เท่ากันนะครับ ให้มันเข้ากับสภาพห้องของห้องนั้นๆนะครับ แต่นี้เรียบร้อยแล้วครับ ก็เลยขึ้นคำว่า Auto EQ ได้สบาย ตอนนี้ก็เสียงที่เหมาะสมกับพื้นที่ ก็เหมือนกับเพิ่ม เสียงพูดเสียงอะไร ให้มันเหมาะสมกับพื้นที่นะครับ ประมาณนี้ครับแล้วก็ขยายเสียงที่ใช้งานอยู่เหมือนกับเสียงพูดก็จะดังขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แล้วก็มาดูข้อมูลการตั้งค่าขั้นสูงครับ อันนี้ก็เพิ่มประสิทธิภาพของเสียงพูด นะฮะหรือว่าเสียงอะไรให้มันดังขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็ อันต่อไปก็การเพิ่มประสิทธิภาพของเสียงเบสอันนี้ก็เพิ่มเสียงเบสให้มันชัดกว่าเดิมนะครับเหมาะกับการดูหนังนะครับส่วนโหมดกลางคืนนี้ใช้ เฉพาะของในตอนกลางคืนนะครับเหมือนกับไม่อยากให้เปิดตัวซับวูเฟอร์ให้มันเสียงดังรบกวนคนข้างบ้านนะครับ ก็กดปุ่มนี้ครับแต่ส่วนใหญ่ผมไม่ได้ฟังตอนคืนอยู่แล้วผมก็ปิดเอาไว้ครับผมจะดูตอนกลางวัน ก็ออกไปครับ มีตัวนี้ครับ ก็ไอจุด3จุดอยู่ข้างบนนี้เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับลองกดเข้าไปดูครับ แล้วก็จะมีการตั้งค่าอุปกรณ์นะครับการตั้งค่าไอตัวนี้ครับ Alexa อะไรพวกนี้เสร็จแล้วการตั้งค่า Google Assistant อะไรเนี่ย เสร็จแล้วก็เป็นการตั้งค่า Spotify นะครับแล้วก็ข้อมูลข่าวสาร เดี๋ยวมาดูการตั้งค่าอุปกรณ์นะครับ โดยไอข้อมูลข่าวสารในพวกการตั้งค่า Alexa กับไอ Assistant Spotify นี้ไม่ต้องมาดูก็ได้ครับเดี๋ยวผมดูตัวนี้ก่อนนะครับการตั้งค่าอุปกรณ์ลองกดเข้าไปครับ กดเข้าไปตัวนี้ถ้า เครื่องท่านไหนไม่เป็น เมนูภาษาอังกฤษนะครับมันก็จะไม่ขึ้นให้นะครับ เราต้องไปเปลี่ยนเป็นเมนูภาษาอังกฤษตอนนี้ผมเป็นเมนูภาษาไทยนะครับเดี๋ยวออกไปตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมไปกดให้ดูครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ ก็ไปตรงที่รูปเฟืองนะครับ เป็นรูปเฟืองแล้วก็ไปเลือกอัน ล่างๆนะครับ การจัดการทั่วไปนะครับก็คือตัวนี้ครับแล้วก็ภาษาและแป้นพิมพ์นะครับกดเข้าไปเลยครับ แล้วก็เลือกภาษาตัวนี้นะครับเป็นภาษา อังกฤษ USA นะครับก็กดไปเลยครับแล้วก็ใช้ แค่นั้นครับแล้วก็ออกไปครับ ออกไปปุ๊บก็กลับไปที่แอป SmartThings เหมือนเดิมครับ นี่ครับกดเข้าไปเลยครับ รอสักครู่ครับ <coughs> นี่ติดแล้วครับแล้วลองกดเข้าไปใหม่ครับตรงปุ่ม3ปุ่มตรงนี้นะครับแล้วก็ driver setting ตัวเมื่อกี้นะครับอันแรก ตั้งค่า driver อันนี้กดใช้งานได้แล้วครับมันอาจจะเป็น ในเรื่องของภาษาไทยมันอาจจะไม่รองรับนะครับมันอาจจะมีบั๊กอยู่นะครับให้เปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษถึงจะใช้ได้นะครับ แล้วก็ network นี้คืออะไรลองกดเข้าไปดูนะครับก็จะเป็น ใช้ ใช้ของไอ้พวก Wi-Fi ของเครือข่ายไหนอยู่อะไรพวกนี้ครับใครใช้เครือข่ายของ 5G แล้วมันไม่ค่อยเสถียรก็เลยมาเปลี่ยนเป็น 2.4G แทนก็ได้นะครับเราลองออกไปก่อนนะครับ แล้วก็บลูทูธ ไอ้ตัวนี้ก็เปิดบลูทูธนะครับต่อไปก็ Channel Level นะครับตัวนี้สำคัญครับ ถ้าเป็นมาจากโรงงานเลยมันจะเป็นที่0นะครับแต่ผมชอบทุกตัว ให้เป็นที่ เลข6หมดเลยนะครับมันจะได้เสียงชัดเจนขึ้นกว่าเดิมแต่อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนครับมันก็จะมีปรับตัว ตรงกลางได้ด้านข้างได้ลำโพง ด้านกว้างนะครับแล้วก็หน้าบนหลังบน อะไรพวกนี้ ด้านหลัง หลังด้านข้างอะไรประมาณนี้ครับ โอเคอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ อันนี้ลำโพง soundbar ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะติดตั้งกับผนังนะครับ ตัวนี้จะเป็น 11.1.4 Channel คำว่า 11.1.4 Channel มาจากไหนก็คือลำโพงตัวนี้ครับที่มันอยู่ตั้งแต่ด้านข้างตรงนี้นะฮะ ออกมาตรงนี้ ด้านหน้าตัวนี้มี7ลำโพงนะครับ7อันนี้7แล้วนะครับแล้วก็ ไปถึง11ได้ไงมาดูด้านหลังลำโพง surround ตัวนี้นะครับถือว่าติดข้างฝาไว้ไอ้ขาที่จับยึดผนังติดด้านฝาไว้ต่างหากเหมือนกันนะครับ11ตะกี้7นะครับ8 9และอีกตัวหนึ่งตัวนั้นครับเหมือนกันก็จะเป็น ลำโพงที่มันมี ตรงนี้นะครับ10 11และจุดครับนี่ครับคือที่มาของ 11.1.4 Channel แล้วคำว่าจุด1มาจากไหนมาดูตรงนี้ครับ ซับวูเฟอร์ผมซ่อนไว้ในตู้นี้ครับ เป็นกล่องไม้ นี่คือคำว่าจุดหนึ่งนะครับซับวูเฟอร์ 11.1.4 Channel และคำว่าเลข4ตัวสุดท้ายนี่คือมาจากไหนก็คือลำโพง ที่มันอยู่ด้านบนนี้ครับ ที่จะเป็นระบบ Dolby Atmos นะครับที่มันจะยิงขึ้นข้างบน จะมี1ตัว2ตัวแล้วตัวที่3กับ4ก็อยู่ข้างบนนี้นะครับ3แล้วก็4ตัวนู้นนะครับผมชี้ไป นะครับก็คือเป็นที่มาของ 11.1.4 Channel นะครับเนี่ยลำโพงมันจะมีลำโพงอยู่ข้างบนด้วยนะครับ นี่ครับเป็นที่มาของลำโพง 11.1.4 Channel ของ Samsung Soundbar นะครับรุ่น HW-990B นะครับ เยี่ยมครับตอนนี้ผมทดลองแล้วเสียงดีมากครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงคร่าวๆกันนะครับเดี๋ยวผมเปิด ให้ดูนะครับเป็นตัวอย่าง ติดตามชมนะครับ
ซานฟรานซิสโก ปี 2014
Lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Can we take our time? I wanna savor us. Every thought on my mind of you and I getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss, love. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. I can't believe we started out friends. Oh, it's like we were meant to be lovers. All I wanna do is feel you on my skin. Oh, let this feeling take me over.
The way you take your time makes everything better. You were just on my mind. Now here we are getting together. I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. I gotta tell ya, I gotta tell ya. I wanna love ya, I wanna love ya. So come on over, come on over. I wanna touch, kiss you. The way you make me feel is precious. I want this feeling forever. Oh, I'll never be the same. Can't believe we found something this good. You're all I ever wanted. All I ever wanted.
เป็นไงครับเสียงจาก Samsung Soundbar นะครับ ดูหนังก็ดีนะครับ ฟังเพลงก็ได้นะครับ ครับคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ฟังเพลงก็เสียงเพราะนะครับ ไม่ใช่เล่นๆเลย โอเคครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ